สวัสดีค่ะหนึ่งกนกพรนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ สาขานวนครนะคะ Successmore เส้นทางการมานะคะง่ายมากเลย เรามาจากเส้นถนนพหลโยธินนะคะปากทางจะมีโรงพยาบาลการุณเวชแล้วก็เลี้ยวเข้าตรงซอยของนิคมนวนครนะคะ ตรงเข้ามาประมาณ 500 เมตร ยูเทิร์นที่ 2 นะคะกลับรถ แล้วก็ชิดซ้ายเลย ก็จะเห็นป้ายสีส้มๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเห็นเลย Successmore สาขานวนครนะคะ เวลาทำการของที่ Successmore สาขานี้นะคะ ทำการที่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มปิดทุกวันจันทร์นะคะ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ยังไงเราเข้าไปชมข้างในก่อนเลยค่ะ ว่าที่สาขานี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นักธุรกิจยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลย หลังจากเราดูด้านนอกแล้วนะคะ ว่าด้านนอกเป็นยังไงนะคะ เรามาดูข้างในกันต่อเลยที่นี่นะคะ ก็ยังเป็นที่สาขานวนคร ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็น meeting เล็กๆนะคะ ของนักธุรกิจ แล้วที่นี่นะคะจะมี restart ทุกวันพุธ 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ตอนบ่าย 2นะคะ สามารถมา restart ได้ค่ะ ห้องประชุมจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วส่วนด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็น shop ตามมาดูเลย ข้างในนี้ก็จะเป็น shop นะคะ เป็น shopping mall เหมือนกับโลตัสบิ๊กซีเลยค่ะ เราหยิบสินค้าได้เองนะคะ แล้วนี่ก็จะมีน้องสุดสวยเป็นแคชเชียร์อยู่ นะคะ แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับใช้งานสำหรับนักธุรกิจที่ไม่ได้พกคอมพิวเตอร์มาใช้ส่วนตัว สามารถเช็ค ผังองค์กร คะแนนรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับของบริษัทได้นะคะ แล้วสินค้าก็มีมากมายเลยค่ะ มีทุกอย่างเลย เราสามารถมาดูได้นะคะ อย่างตัวที่ท็อปฮิตที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยไฟโตวี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีท็อกแต่ว่าสินค้าใหม่ล่าสุดนะคะ ขายดีมากก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีโมเอะ2อย่างนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็น ช่วยริ้วรอย ขาวใสกระจ่างใสริ้วรอยจะไม่ง่ายเลย สินค้าเพิ่งออกเองตัวนี้ และก็มีพวกเครื่องสำอางนะคะ เยอะแยะเลยประทินผิว ด้านสุขภาพปุ๋ยอะไรมีหมดเลย นะคะ ส่วนปุ๋ยก็จะอยู่ด้านนู้นของใช้ส่วนตัว ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของใช้ส่วนตัว น้ำยาล้างจานซักผ้าปรับผ้านุ่ม แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ในโหมดของเกี่ยวกับการเกษตร นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยนะคะ พนักงานน่ารักมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็นักธุรกิจที่นี่ก็จะดูแลกันด้วยเหมือนกับพี่น้องอะค่ะ เหมือนกับอยู่กับเป็นครอบครัวเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจธุรกิจเกี่ยวกับ Successmore หรือร่วมทีมกับหนึ่งนะคะ ที่สาขานวนคร สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ